ไอ้บักลาตัวเป็นไผ ฮะ บักลาบักลาซื้อหยังผมซื้ออาเธอร์ครับ โอ้บักลาไม่หยัง มาเลี้ยงงัวติ ฮะ อาเธอร์ หมาไซบีเรียน หมาไซบีลิง ดื้อคือลิงนี่พี่น้อง อาเธอร์ อ้ายเพิ่นมาเลี้ยงงัวพุ่นพุ่นพุ่น <laughs> เอ้ย อาเธอร์ หมาไซบีลิงเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นมือดื้อขนาดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นฮ้อนเพิ่นว้ายพุ่นพุ่นอุ้ยหมาว่ายน้ำพี่น้องหมาว่ายน้ำ โอ้ยพุ่นพุ่นเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยคักขนาด อาเธอร์ อาเธอร์หมาไซบีเรียนไซบีเรียน ไซบีลิงโอ้ยดื้อคือลิงพี่น้องพุ่นพุ่นมาพุ่นพุ่นเพิ่นฮ้อนเพิ่นเพิ่นอาบน้ำพุ่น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 โอ้ย คักขนาด เพิ่นมาเลี้ยงงัวกับแม่เพิ่นว้ายมาช่างว่าแท้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว